สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้มาสองคนคือเก่าครับ คนที่สามบ่มานำ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยมักกินปานใดครับ เลยเอาน้องวุ้นมากินนำคือเก่าพี่น้องเอ้ยได้หยังน้องวุ้นมื้อนี้เอา
ตำทะเลรวมจ้ะ
เอาแบบเฮ็ดเวียกน้องวุ้นเลยนะครับมื้อนี้เอาแบบเผ็ดๆจวดๆบวงก็บ่ได้ถือมาครับมื้อนี้ <laughs> มีข้าวปุ้นมายุบนำโอ้ตำใส่ซุอย่างซุแนวพี่น้องเอ้ยพี่ผักกันจงกันจองอื้อเบิ่งผักสมเพิ่นตำใส่สมผักโอ้ย
หลายอย่าง
มาพี่น้องมาตำทะเลเนาะ
จ้ะ
รวมเบิดซุอย่างซุแนวมีฮอดหอยแครงมีฮอดกุ้งครับ <laughs> มาใส่เลยน้องวุ้นเฮาบ่เว้าหลายครับมื้อนี้เฮ็ดเวียกน้องวุ้นเบิ่งลาวว่าเผ็ดบ่ย้านลาวว่าใส่เลยครับอื้อจวดๆยามเที่ยงยามบ่ายครับมื้อนี้
ย้านแต่บ่มี เอฟ ซี จ้ะพี่น้อง <laughs> น้องวุ้นอยากซิมอันนี้ว่ะ
ใส่มือ ใส่มือครับมื้อนี้เพราะว่าลืมบวงครับ <laughs> อื้อของมักเพิ่นครับน้องวุ้นข้าวปุ้น
น้องวุ้นก็นึกว่าพ่อดำถือบ่วงมาแล้วเนาะ
<laughs> อื้อให้น้องวุ้นครับลองชิมเบิ่งกะปู
ปลาหมึกก็มี
กุ้ง
อันนี้ก็กุ้ง
อื้อหือ <laughs>
ข้าวโพดก็มีชีวิตด้วยนี่
ข้าวโพดก็มีชีวิตดองเสยอืมครับข้าวปุ้น
อืม
ซาวน้ำปลาแดกแซ่บๆสองคนเสยเนาะ
จ้ะ
อืมพี่แต่ลืมบวงนะ
อืมอืมเห็นดิเห็นดิ
มันหยังอืมหอยแครงจัดเลยครับแซ่บๆ อืม แซ่บเนาะ
จ้ะ
แซ่บจนหมดกัด
อืม จนบ่รู้เมื่อบ่เดี๋ยวนี้
แม่น <laughs>
น้องวุ้นนั่งอยู่ซื่อน้องวุ้นยังร้องไห้
สุดยอดเลยครับน้องวุ้น กินเผ็ดได้ เนี่ย หอยแครงครับ ให้น้องวุ้นเลย แซ่บๆ คันได้บวงสดนี่แฮ่งคัก
อืม ส่ำนี้ก็ยังเผ็ดแล้ว
น่าสิเหน็บไว้ในสวนปาล์มแล้วเนาะ ระดับความเผ็ดนี่ก็พอดีแซ่บ ผักสลัดกรอบแม่น้องวุ้น
จ้ะ
เลือกเอาเลยครับ
อือ
ปูได้ซีเมืองหรือเปล่า
ยังเลยจ้ะ
นะพูละตอนเฮากับปูได้พูละโตได้พูละเครื่องโต
อืม จักสิกินอะไรน้องก็กินบ่เป็นนะ
หืม กินเป็นอยู่
อืม แซ่บ
คำคำผู้บ่เคยกินนะเบื่อไหนน้องวุ้นเลย
ไผว่าน้องวุ้นบ่เคยกิน
ยันว่า คำผู้บ่เคยกินเบื่อ
ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อน เบื่อหยังหัว กินหลายมันสิเบื่อ
อืมเผ็ดเผ็ด อืมมีอีกแล้วนี่หวานๆเนาะกุ้งครับ
จ้ะมันออกหวานหวาน
อืม มีซื้อยางซื้อแนวเลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันถมอยู่ข้างลุมครับ หวานลงเลยเว้ย
อืมหวานอีหลี
กามหนวดก็มีโอ้ยมีฮอตสายบัว
โอ้ย
เป็นไรครับทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เออนี่แหละเผ็ดกะบ่ปานใด
เอามากินผู้เดียวนี่บ่แซ่บปานใดเด้อครับคันกินกับลูกกับเต้านี่แซ่บ
มันบ่มีคนเว้านำเลยเนาะ
อืม
พอยัง
หึ
<laughs> ไม่ได้ร้องไห้
ให้อีกแล้ว
พยายามแก้
เอาบ่เผ็ดปานใดครับเบิ่งบักพริกโลดครับอืมหอยแครงน้องวุ้นสวงวะเลยเนาะทำเพื่อ เอฟ ซี บ่เดี๋ยวนี้ <laughs> เพื่อ เอฟ ซี แล้ววะสู้ตายอืมกระดองมันซื่อเนาะ
กระดองมันแบบแบบตักชดน้ำ
โอ้นักสนามก็ได้บ่โอ้
เฮ็ดเบิ่งเลยพ่อดำเพื่อใด
เบิ่งเสือน้องวุ้นเบิ่งก่อนนะตักสดน้ำแล้ววะ
<laughs> ได้บ่
ได้อยู่ครับอยากลองเบิ่งอยู่บ่
บ่แล้วส่ำนี้ก็ยังหายเนาะ
อืมเผ็ดๆอ่ะจัดผักเข้าไป
อืมลืมขึ้นเลยพ่อดำ
ขายเผ็ดได้จักหน่อยกุ้งครับกุ้งคำบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะน้องวุ้นเนาะ
จ้ะ
เผ็ดยาบ่ได้เลย อืม เอาเป็นฝนที่ห้ามเขาอีกหรือเปล่าน้องวุ้น
อืม นั่งรู้สึกก็น้ำตาแตกเลยแก
อืม กุ้งครับกุ้ง มีแต่แนวแสบๆไหม
กินน้ำเบิดปลาพอดำมันก็น่า
เอ้าสิแกงพอดำแล้วบัดนี้ เผ็ดกว่านี้น้องวุ้นก็ผ่านมาแล้วครับ เนาะ
จ้ะ
เล่มตอนมะฮุงตอนมักถั่วครับ ถั่วบวบ ให้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
คลิปกินได้บ่แม่นคลิปตลกได้เดี๋ยวนี้นะ
คลิปกินนะบ่
อือ
บ่แม่นคลิปนั่งไห้ดิ จัดแซ่บๆคือเก่า
แห้งหายแห้งกินเด้อพี่น้อง
อืม อืม หอยแครงครับ
ไว้ บ่ไหว
เอาไว้ ยอมแพ้
อืม
อืม เริ่มใส่กันเฮา มักผักกระจอง ลวก อืม ลงมาเลยทีเลยบ่ บ่ปากบ่เว้าเลยครับบัดนี้
บ่ได้แล้วมันแซ่บเนาะ
หยุดบ่ได้ครับ อืมหมูยอก็มี อืม แล้วก็ลา อืม
ตำเองบ่นี่นะพ่อ
แม่นแม่นกตำให้ครับ
โอ้ย
โอ้ คักๆญาดกันกินมันจั่งแซ่บ
แซ่บเลยเนาะ คนหนึ่งอยาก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 กินเนาะ
อันนั้นอยากกิน
อือ ก็เลยรีบกินนะ
โอ้ จวดๆอ่ะ
แต่ก็เลยเห็นให้รู้ว่าอันนี้ของแซ่บ
อืมงมกันไปงมกันมานี่แล้ว โอ้ อืม แซ่บกับน้องวุ้นครับ
ลืมแล้วแหละพ่อดำว่าว่าอันนี้มันใส่หยังแหน่ ทะเลรวม มีหยังแหน่นี่
อืม อิ่มอยู่บ่น้องวุ้น
อิ่มแล้วเนาะพ่อดำ อื้อ อันนี้กินบ่ได้ เดี๋ยวเขียวสิหัก
หืม แซ่บๆนัวๆพี่น้องเอ้ยพู้น เหลือตอนบักพริกครับเอ้า โอ้ยเหือกระพดแต่เพิ่นเอาพาเพิ่นก็ลืม ลืมทั้งพาลืมทั้งบวง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆกับน้องวุ้นกับพ่อดำคือเก่าครับมื้อนี้ โอ้จวดจาดครับเอาแบบนี้แหละมันจังซวงเพิ่นว่า เอาขอบคุณพี่น้องคือเก่าน้องวุ้น
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอุ่นกับพ่อดำนำเลยจ้ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจสู้มือ ทุกๆคอมเมนต์นำด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ